สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มาพบกับเฮาคือเก่านะ ทางช่องสาวแตงสาวบ้านป่าเนาะ และขอกราบสบายดีและสวัสดี FC บ่ว่าสิเป็นฝั่งลาว ฝั่งไทย ภาคอีสานบ้านเฮาเนาะ สาวแตงก็ขอกราบคำว่าสบายดี สวัสดีทุกท่านเลยเด้อจ้า สาวแตงก็หาก็ขึ้นจะเกี่ยวข้าวเนาะพ่อแม่พี่น้อง พอดีฟืนนึ่งข้าวก็เบิดเนาะ ถ่านก็เบิด ที่อีพ่อเพิ่นเผาไว้ก็เบิดเนาะ ถ่านเนาะ ก็สิไปหาฟืนยามแลงๆ หั้นแหละพ่อแม่พี่น้อง ก็หาบ่ได้ไกลดอก นำนานี่แหละเนาะ เข้าไปในดอนอันนี้แหละพ่อแม่พี่น้อง ฟืนก็บ่อึดเนาะ ไปเบิ่งไปชมนำกันเลยจ้า ไปเอาฟืนนำกันเนาะ ไปนำกันเลยจ้าพ่อแม่พี่น้อง โอ้ อยู่โคกแถวนาสาวแตงเองนี่แหละเนาะ น้องชายสาวแตงก็ขับรถไถไปถ่าแหละเนาะ สาวแตงก็เตะต่อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ขากะหลุยเนาะ กล้องมันอาจสิสั่นแหน่เนาะ เพราะว่าเดินมันบ่ถนัดปานใดเนาะพ่อแม่พี่น้อง มันเจ็บขาเนาะ เตะต่อหงายท้องปังง่างพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้สาวแตงก็มาห้องหม่องเอาฟืนเรียบร้อยแล้วนะพ่อแม่พี่น้อง ไป มาเอาฟืนนำกันเด้อ ค่ำแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง เด้อมาเด้อ มาฟืนนำกันเด้อ พี่น้อง เอาแถวไฮ่แถวนาตัวเองนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ฟืนก็บ่ไปเอาไกลดอก เด้อ มาเด้อ มาคนฟืนซอยแหน่เด้อ ถ่านนึ่งข้าวก็เบิดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ดีเตาสาวแตงนึ่งได้สองอย่างเนาะ ถ่านก็ได้ ฟืนก็ได้เนาะ เต็มรถแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ค่ำแล้วนี่ ฟืนก็เต็มรถแล้วนะพ่อแม่พี่น้อง สาวแตงก็สิเมือแล้วบัดนี้เนาะ เมือเถียงพุ้นแหละเด้อ สิมาพันเป็นท่อนเนาะพ่อแม่พี่น้อง มานึ่งข้าวเนาะ เป็นท่อนจั่งดังง่ายพ่อแม่พี่น้อง พันอยู่เถียงพี่น้อง ฮอดเถียงเลยเด้อ ค่ำไวเนาะพ่อแม่พี่น้อง เผลอคราวเดียวค่ำแหละ ลมแฮงๆ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย สิเข้าหน้าหนาวแล้วเนาะ พายุฝนอีกบ่ เมื่อคืนนี่ตกบักแฮงๆ หนึ่งเนาะ ตันป้อนนมบ่าวใบบุญเพิ่นอยู่เนาะ ฟืนไม้ติ้วนี่ดังลุกดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เป็นถ่านก็ดีเนาะ ลมหนาวมาแล้ว สาวแตงก็พันฟืนแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็สิเมือแล้วเนาะ บัดนี้ค่ำแล้วเนาะ โอเคเนาะจ้าพ่อแม่พี่น้อง ค่ำมืดปืดตาพอดีเลย สาวแตงก็สิมาขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะ มักก็กดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งติดตามให้แหน่เด้อ เพื่อเป็นกำลังแฮงเชียร์กำลังใจสาวแตงสร้างคลิปใหม่ต่อๆ ไปเนาะ ค่ำแล้ว ป้อนนมบ่าวใบบุญก็เรียบร้อยแล้วเนาะ สาวแตงก็สิเมือแล้วบัดนี้ ขี่รถไถกับน้องเพิ่นนั่นแหละเนาะ และเนาะมันค่ำแล้วเนาะ พ่อแม่พี่น้อง สำหรับมื้อนี้สบายดี